โอ้ย
ส่งไลน์มาส่งลิงก์มา
เนี่ย อย่างเงี้ยยากอะเนี่ยคนที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ยุ้ย
กดผิด
ยืนยืนยืน
เอาน้องมา
เอาลิงก์มาเอาลิงก์มา
มาเนี่ยมานี่เร็วมานี่เร็ว
ครึ่งตัว
ลิงก์มาเดี๋ยวลิงก์มา
อยู่ในกินอะไรดีอ่ะ
เก็บรูปก็ได้กินเก็บรูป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 
ไม่ได้ลบไม่ได้ลบไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูหลายรอบไม่ได้หรอก
อย่าเพิ่งไป
เอาดิเอาดิเอาดิโอเค แป๊บนึง
ผมไม่เอาข้าวก่อนนะ
อืมอืม
เออ
เอ้าแบตจะหมดอีก
อย่าอย่าล้วงกระเป๋า
อย่าล้วงกระเป๋า เฮ้ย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 กระจกจะแตกนะเป้
ถ้าเกิดได้แล้วบอกนะ
ใหม่ๆเลยนะ
ถ้าเกิดได้แล้วบอกนะ
อ่าแป๊บนึงมา delay อยู่ประมาณสักสองสามที
โอ้ยไอ้เหี้ยอันตรายว่ะเดี๋ยวกระจกจะแตก
โอเค น้องเข้ามาแล้ว พี่เข้ามาแล้วโอเค เห็นในจอนี้ไหม โอเค
เดี๋ยวจะไม่หมดงานไม่กี่ จบแตกเพียงช่ำ เฮ้ยโอ้หมอเลยอ่ะ
ต้องแบบขอบน้องอีสวย
แตกแตกก่อนจะถอดจะได้ถ่ายรูป เออจะถ่ายรูป
โอเค ผมไปเอาข้าวก่อนนะ
เออเออไหนวะ รีบไปรีบมาแล้ว รีบไปรีบมา
โอเค
เสร็จยัง
เสร็จแล้วลองดิ
เดี๋ยว
อ่ะเนี่ยเสร็จแล้ว ก็คือพี่เขายืนอยู่ในในเฟรมแล้ว เราอะ
ไม่ไม่จะให้น้องมันมานั่งนี่ไง
แล้วแล้วยังไงอ่ะมัน ฮะ
ปรับได้
ตัวใหญ่ไปอ่ะ
กินบ่อยไม่ดีนะ
อ้าว กูก็กดมั่วตัวเลย
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
จะให้น้องมันมานั่ง
ลองดิ
จะให้น้องมันมานั่งนี่
ส่งลิงก์มา
อ๋อ
แต่เวลามัน delay delay ประมาณหนึ่งถึงสองนาที
พูดดิพูดดิพูดด้วยดิ
ไอ้
พูดด้วยเนี่ยอ่านเนี่ยอ่าน
นะ
ชี้ชี้เลยชี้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 
เฮ้ยเอาไม่เอาไอ้นั่นออกดีวะ
อ่า
ไอ้ดาบไอ้โนอ่ะ
ลองอ่านอ่านก็ได้อ่านอ่านทดสอบ
แกะไปไหมแกะไปไหมอ่ะ
test test
แนวทางการฝึกภาคปกติ
แป๊บนึง โอเคยืนอย่างนี้นะ ค้างเลย
ครับ
เอาละโทรศัพท์ดูเครื่องนึงดิ
ใส่ไปสิ ใส่คาดเอว
โทรศัพท์แกอะ
ไม่ใส่
มันต้องใส่เข็มขัดด้วย
ขอโทรศัพท์แกหน่อยดิ
ไม่ต้องใส่
กดดูลิงก์ดิให้ให้มันขึ้นอ่ะให้มันขึ้นเขาเรียกว่าไงวะให้
มันต้องใส่เข็มขัดด้วย
มันไม่ต้องใส่กู
มันขึ้นในรหัส ให้มันขึ้นว่ามีคนดูอ่ะ
ช่วยด้วย
ได้ไหมแบงค์ใช่ไหม
ได้ได้เปรี้ยววะ
มันจะไม่เก็บสายนะต้อง ไป สายมันไม่เก็บเลยมัน
ทำทำท่าจับที่ไม้ โอเคแล้วดูนั่นไป ฉันชอบเราเลย พอคุยเอาประมาณเอา
ไอ้นี่เอาออกเดี๋ยวว่าหาตั้งกล้องอ่ะ ร้อนหมดเลยเนี่ย
ไม่รู้เป็นอะไร ดูทำท่าชี้ไปเอียงเอียงเอียงตัวตัวเอียงให้มันตรงอ่ะให้หันหน้ามากู เออนั่นแหละ
แปะทับแปะทับในห้องเรียน
ไอ้ไอ้กลุ่ม YouTube นี่กลุ่มไลน์อะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ อ่าไอ้ลิงก์ตัวเนี้ยค่ะจะอยู่ในห้องเรียนที่เราสร้างเท่านั้น
อ่า
เพื่อให้เด็กพิมพ์ชื่อได้
ไอ้ไอ้ไอ้ ต้องไปแปะ
ลิงก์นะคะลิงก์ไว้ที่เครื่อง
ไม่ไม่ต้องไปแปะเลยใช่ไหม
ไม่ต้องทำอะไร อันนี้เรียนใช้สื่อเก่าเรียนได้ อันนี้เป็นห้องเรียนที่ตอนนี้สร้างสร้างอยู่นะคะที่ยังสร้าง อ่าตัวนี้ยัง ยังยังไม่รู้ว่าจะต้องใส่วิชาแบบไหนคิดไว้ว่าน่าจะเป็น วันที่ไปเลยวันที่หนึ่งวิชาของวิชาก่อน แล้วเสร็จแล้วก็จะเอาลิงก์ตัวนี้ค่ะ มาแปะ
เอาเลยพูดพูดพูดอ่านอ่านเลย
ค้างไปแล้วค้างไปแล้วใช่ชีค้าง
นะ
ชีค้างไงแบบว่า
อ๋อมีแบงค์อ่านอันนี้
เน็ตกระตุก
เออแบบว่าชีค้างไงตอนเนี้ย
เด็ก
ภาพภาพค้างไปแล้ว
ห้องนู้นจะเป็น
เน็ตกระตุก
จะเป็นหน้าจอที่ครูใช้
สัญญาณหาย
จริง
สัญญาณมันค้างอ่ะนิ่งอยู่นะ
สัญญาณหายอะ
ไม่แล้วห้องนี้มันต้องมอนิเตอร์ใช่ไหม
เรียก
ๆค่ะ
ครับ
ห้องนี้ต้องมอนิเตอร์
ใช่ค่ะดูดูเหมือนกันค่ะ
อ่าแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสอนสามห้องแล้วทางนี้จะดูห้องไหน
มีเครื่องสองจอที่เอาไว้ดูได้ค่ะแล้วก็ดูระบบเครื่องหนึ่งค่ะ
มันก็ดูได้แค่ ได้แค่ได้แค่สองห้อง
ดูดูได้สามห้องค่ะ
อ่าฮะ
ดูได้
คือคอมมันเปิดได้อยู่แล้วครับ
คอมมันเปิดได้ค่ะ
อืม
อย่างตัวอันนี้เป็นจอที่ครูจะดู พี่เป้ต้องเปิดจอ YouTube ขึ้นมาจอ YouTube ที่ว่ามีแชทอะ เปิดให้ เมื่อกี้แกเปิดยังไงอะ
เป้ทำ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องเปิดจอนี้ขึ้นมา
อ๋อ
เออต้องเปิดจอนี้ขึ้นมาให้เด็กให้ให้ครูดูจอนี้ ให้เด็กให้ครูคุยกับเด็กได้ เวลาเด็กมันพิมพ์ขึ้นนะคอมเมนต์จะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ครูก็คุยกับเด็กได้สอนก็สอนไป นี่เป็นระบบประมาณนี้ค่ะ
อืม โอเคครับเพราะว่าลองดูตัวนี้นะครับ
แล้วไฟความสว่างสรุป ว่ายังไงเพียงพอไหมอ่ะ
มันเป็นเงาอยู่อะ
อืม
นี่ครับเวลาถ้าเด็กเด็กเข้ามาตัวนี้จะมีช่องแชท
มา
เดี๋ยวลองพิมพ์ก็ได้
ถ้าเกิดอยากจะถามอะไรก็คือพิมพ์ถามได้ครับ
อืม
มันก็จะเด้งขึ้นมาครูก็อาจจะเห็นแล้วก็อ่านแล้วก็อาจจะพูด
จอจอที่ครูดูก็คือดูตรงนี้ใช่ไหมอะ
ครับ
อันนี้คือ
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือ
น้องน้องลองชี้หน่อยว่าว่า
เนี่ยค่ะ
เล็กเหมือนกันนะอันนี้ต้อง
อ๋อไม่ใช่ครับเดี๋ยว
ต้องเต็มจอป่ะ
อันนี้มันเป็นช่องของของของอันนี้เดี๋ยวเรามีมีจอสำหรับ
อันนี้ไว้ดู มันจะมีจออีกอันนึงอยู่ตรงเนี้ยค่ะไว้ให้ครูดู
อืม อืมอืมอืม
PowerPoint
ลองเปิดไหมเปิดเปิดเปิด
อันนี้ช่องเด็ก
ไม่ไอ้ครูที่จะดูตัวเองอะฮะ ณเวลาเนี้ยจอที่ดูตัวเองมันน้อยเอ้ยมันมันเล็ก
มันโคลนจอไว้อะ
อันอันเมื่อกี้ที่ที่เปิดไว้อะไปไหนอะ
มันมองไม่เห็นไง
ย้อนกลับมาเมื่อกี้
คุณเอ่อเอาปิดไปไว้ไหนละ
โอ บี เอส อันนี้
ที่เป็นหน้าหน้าหน้าตัวเองอะนะ
ชี้เลย
อ่ะลองลอง เนี่ยครับ
อ๋อนี่ ดูได้เหมือนกัน
หึ
ขึ้นไหม
เห็นไหมอะ
ขึ้นค่ะ
ทางนี้เห็นไหมอะ
นี่อันนี้เนี่ย
ทางนี้จะสอนอะไร
อันอันนี้คือ อันนี้คือเอาไว้อ่านแล้วก็นี่คือไว้ไว้ไว้ชี้มันก็จะอ่า
ไว้ดูไว้ดูตัวเอง
ไว้ดูตัวเอง
งงไหม ผมดูหน้าจะงงนะ
มันก็
คนชี้อะ
ก็
คือถ้าไม่ได้ทำกันบ้านถ้าไม่ได้ศึกถ้าไม่
ใช่ครับใช่
มันก็น่างงเพราะเวลาชี้ต้องชี้ไปทางนี้
ถ้า ถ้าบรรทัดไหนไม่ ไม่คือยังไงคือไม่ได้อ่านมาก่อนน่ะ
คือ คือ
ชี้ชี้ไม่รู้เรื่องหรอก
คือตอนชี้มันจะสลับกันครับเหมือนกับว่าถ้าเราเราอยากจะชี้ทางเนี้ยแต่ในพอเราชี้แล้วมันจะอยู่ฝั่งนี้
อืมก็นั่นดิ
คือมันเป็นเหมือนกระจกอะครับ
โอเค
ครับคือครูเนี่ยต้องต้องเหมือนก็ต้องซ้อมมาให้ดีเลยว่า
ต้องซ้อมมา
เพราะเจ้าชี้ไปทางนี้แต่
แต่
ใช่ใช่
ว่าเราอ่านมาแบบนี้
จริงๆแต่จริงๆก็ไม่ได้อ่านทุกตัวหนังสือหรอกจริงๆ
อ่า
ไม่
ครูเขาก็รู้อยู่แล้วว่าว่า
ครูส่วนมากเนี่ยทำความเข้าใจ
เออถูก
ใช่ครับ
มากกว่า
ถูก
อันนี้เป็นแค่ point ให้ให้แค่ดูตามเฉยแต่ครูอาจจะพูดไม่ใช่อยู่ในในนี้ก็ได้อ่าเป็นเสริมเข้าไปเยอะ
ไม่ใช่ในนี้ก็ได้
ถ้าครูไม่ไม่ยืนอ่ะหมายความว่าในข้อเท็จจริงครูจะจะจะนั่งสอนจะนั่งแนะนำอย่างเงี้ย
ครู
ได้ไหม
ถ้าคือคือโดยปกติแล้วต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
นั่งได้ ครูนั่งก็ได้ค่ะ
โดยปก
ครูนั่งแล้ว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 มันแมทชิ่งกับกับจอ
ใช่ครับ
ไม่ต้องปรับอะไรแล้วใช่ไหมครูมีหน้าที่ยืนก็ได้นั่งก็ได้สอน
ใช่ครับถ้า ถ้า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 ยืนชี้อย่างเงี้ยนะมันเหมือนกับว่า
ยืนก็ได้นั่งก็ได้ ก็ต้องซ้อมอีก
ใช่ครับต้องใช้ เยอะเลยครับในเช่นอยากจะชี้ไปไปทางเนี้ยบางทีมันก็
ขออนุญาตครับโดยส่วนใหญ่ที่ผมเรียนมาส่วนใหญ่ครูจะนั่งครับ
ครูจะนั่งสอนครับ
เออคราวนี้นั่งเนี่ย นั่งยังไงนั่งก็คือ
เนี่ยเอง
น้องไหนน้องลอง
ก็คืออารมณ์เหมือน
ลองลองลองเอาเก้าอี้มานั่งหน่อยดิมันมันไม่ประเด็นคือ นั่งคือนั่งยังไงนั่งนั่งพูดไปเรื่อยอะ
นั่งหน้าจออย่างนี้เลยครับครูก็จะเห็นแต่ว่าเราจะย่อย่อตัวครูอะ
ใช่ครับ
ย่อให้
มาข้าง
น้องลองนั่งเลยได้ไหม
ย่อให้เดี๋ยวย่อให้
ลองลองย่อ โดยโดยปกติแล้วเป็นอย่างนั้นนะครับ
นี่
ไม่เพราะว่าชี้มันก็ไม่ได้ คือด้วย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 ตัวเนื้อหาเนี่ยมันเป็นตัวหนังสือคราวนี้ว่าชี้ไป
ครับ
คือเขาอ่านเองได้มันไม่มันมันไม่ต้องแมทที่จะชี้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่คราวนี้ถ้าเกิดนั่งเนี่ยมันจะออกในมุมไหนจะนำเสนอในมุมไหนอะ
เล็กไป จอเล็กอะ
เราเถิบเราเถิบเรานั่งนั่งนั่งตรงจอเลยเราเราไม่ไม่ต้องหลบ
นั่งให้ตรงจอนั่งให้ตรงจอนั่งให้มือกล้องอ่ะ
นั่งนั่งตรงจอเลยอ่านั่งตรงจอเลยเพราะว่าเหมือนเหมือนเราสอนปกติอ่า
หัวขาด
ก็
ให้เอากล้องลง นี่เมื่อกี้เราเซตยืนไว้ไงเราต้องปรับ
อืมเราวิ่งเราเซตยืนไว้อ่า ก็จะเป็นในแนวนี้ครับโปรครับ เดี๋ยวเราเลื่อนเลื่อนเลื่อน point ให้มันสูงขึ้นแล้วครูอยู่ข้างล่างก็ได้ ประมาณนั้น อ่าประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยว
ครู
กูต้องอยู่ข้าง
ไม่เป็นไรไม่บังหรอก
คือ
ครับ
ในความจริงไม่บัง
มัน
บัง
เพราะฉะนั้น
ๆนี่
ครูอยู่ข้างๆเลยอ่ามันจะไม่ต้องบังตัวหนังสือ
บังเออบังบัง
อ้าว
ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น ยากเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นไอ้คนที่นั่งตรงนั้นน่ะก็ต้องคอยปรับกล้อง
คือ
คือในในในส่วนคนที่ยืนเนี่ยเวลายืนก็คืออาจจะยืนชี้ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ตัวหนังสือ
ครับ
ก็คืออาจจะเป็นเป็นรูป
ภาพเป็นพ
อ่า
match point อะไรอย่างเงี้ยได้
อ่า
ถ้าถ้า
แต่ถ้าเป็นตัวหนังสือเนี่ยชี้ไม่
ถูก ถูก
ถ้าเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่า
ได้
แต่ส่วนใหญ่แล้วมันใช้เมาส์ชี้
นั่งให้นั่งสอนอ่ะก็คือจะใช้คนแค่คนเดียว คือครูก็พอพอแบบอธิบายเสร็จก็
มันเอาเมาส์ชี้ได้
ต่อไปเขาก็กดสไลด์เขาเองเลย
อย่างเงี้ยมันออกใช่ไหม
อืม
เขาเขาก็จะเบรก
ส่วนใหญ่
มันต้องออกมันต้องชี้ชี้จอนี้เห็นไหม
จังหวะจังหวะมันจะ smooth กว่ากันแต่ถ้าเกิดว่ายืนชี้เงี้ยบางที
มันต้องชี้จอนี้
ต้องคอย คอยคอย
อ๋อ
คอยสะกิดคนที่จะกด
ใช่มันต้องเอาเมาส์ชี้
มันก็มีมีมีส่วนครับผบมัน
ถ้าเกิดมันจะขึ้นนี่ต้องเอาเมาส์ชี้ มันต้องทำเป็นรูปทำเป็นรูปมือนะ
ตัวนี้ มันต้องมีสองคนอ่ะไอ้คนนั้นคอย
ใช่ครับคอยคอย
ใช่ครับ
คอยกดอีก
กดแล้วไอ้คนนี้คนนี้ต้องต้องต้องซ้อมให้ดีเลยว่าจะชี้จะชี้ตรงไหน
ไม่งั้นต้องใช้แมทต้องใช้
ใช่แต่
Word อะ Word ที่คุยกัน
แต่ถ้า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 นั่งถ้านั่งสอนนะครูเขาไม่ไม่ต้องซีเรียสเลยว่าเขาจะต้องมามาจิ้มให้
ไม่ชี้ผมว่าโอกาสใช้อะน้อย
ใช่ครับ
เพราะว่ามัน
มันอยู่ในพอยต์อยู่แล้ว
ถูกเพราะเวลาครูจะพูดส่วนแล้วสองชั่วโมงด้วยจำนวนเวลาด้วยอะไรด้วย
แต่ ใช่ครับ บางบางทีเขาก็อาจจะมีแค่เนื้อหามันเล็กๆขึ้นมาแต่พูดเยอะ
แต่ประเด็นคือ ประเด็นคือมันจะต้องเตรียมกันนะระหว่างไอ้คนกดกับไอ้คนเนี่ยเพราะว่ามัน
ใช่ ต้องซ้อมกันอะ
ถูก
ๆครับ
เพราะไม่งั้นมันจะไม่ไม่เกิดความต่อเนื่องอ่ะอ่ะต่อไปต่อไป
ใช่ครับ อ่าครับมันอ่ะ
ต่อไปคนฟังมันรำคาญน่ะมันจะต่อไปทั้งหนีหนา
แต่ ครับ แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าเหมือนกับว่ากดเองพูดเอง
เออกดเองพูดเองได้ไหม
อธิบายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จะ smooth กว่าครับ
ก็เหมือนกับตัวชี้ที่เออ
Laser point
เออ
ทำได้ครับ
ใช่ครับ
ได้ไหม
มันทำได้
อย่างนั้นนะอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นจะดีกว่า
กดเองพูดเอง
มันทำได้กดเองพูดเองพอดีครับ
กดเองพูดเอง ใช่ครับ
แล้วแต่อีก
คือจริงๆชี้มันก็ไม่ ไม่ match นะคือหมายความว่าไม่เหมาะสมหมายความว่า
ไม่ใช้
เนื้อหาที่เราจะชี้
ถ้าจะเหมาะสมเนี่ย เผลอๆอาจจะเป็นต้องเป็นไม้ชี้ด้วยซ้ำไป
ครับ
เพราะว่ามันดูแล้วมัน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  smart หน่อย
อืม
โอกาสที่จะ
คือชี้เนี่ย
อืม
มัน
ผมว่าโอกาสที่จะใช้
มันไม่สากลน่ะ
โอกาสที่จะใช้ใช้ในการชี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบเรื่องแบบแผนที่หรือเปล่าหรือเป็น
น้อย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 
ครับใช่ครับแต่ถ้าเกิดเป็นเป็นเรื่องในการอธิบายอย่างเงี้ยผมว่านั่งนั่งสอนอ่ะมันน่าจะอธิบายได้ได้นานกว่า
ไม่ประเด็นคือสมมติอ่ะตั้งขึ้นตารางนี้นะสมมตินะ
ครับ
จะอธิบายเพจนี้ว่าวันที่สิบเนี่ยสีฟ้าเนี่ยสิบกับสิบเอ็ดเนี่ยเป็นวันหยุดราชการ
อ่า ครับ ลองลองลองขยายดิอ่ะ
วันที่สิบสองเนี่ยสมมติครูจะสอนนะสิบกับสิบเอ็ดเนี่ยเออให้นักเรียนมาเรียนออนไลน์สิบสองวันหยุดราชการต่อไปวันที่สิบห้าวันอังคารนักเรียนเห็นไหมฮะวันที่วันที่สิบห้าวันอังคารเนี่ยวันเนี้ยจะเป็นนักเรียนโคกสำโรงมาเรียนนะฮะสีสีน้ำตาลต่อไปวันที่สิบเก้าที่ยี่สิบเนี่ยนักเรียนโรงเรียนนี้เข้าเรียนอะไรก็ว่าไปประเด็นคือตรงเนี้ยมันจะต้องชี้ให้นักเรียนเห็นไปพร้อมกัน
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งพูดอย่างเดียวนักเรียนไม่สื่อ
ลองลองลองยืดดิ
คือคือที่ผม
แต่
ที่ผมเจอมาเขาใช้ตัวเมาส์เป็นตัวชี้เลยครับ
อ๋ออ่ะ
ต้องชี้จอ
ก็ได้ไงก็ก็ก็คือตอนนี้มันจะบอกว่ามันไม่
ครับ
match ไง
ไปไหนเอาไปไหน
ครับ
คือมันไม่ match คือหมายความว่าไอ้คนคนกดคนหนึ่ง
ครับ
ไอ้คนสอนคนหนึ่ง คือจะจะนั่งจะนั่งก็ไม่ตอบโจทย์อีกจะยืน
เฟด
เปลี่ยนภาพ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 
ก็ไม่มีจุดชี้อีก
ครับ
เปลี่ยนภาพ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  เปลี่ยนภาพเลย
เฟดไหม
ต้องเฟดเหรอ
เฟดเอาก็ได้
ก็เหมือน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 เนี่ยตอนตอนตอนเราชี้ถ้าเกิดครูไม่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 แม่นจริงๆเนี่ยสมมติอาจจะเช่นจะจะชี้วันพุธเนี่ยครับมัน
ไม่ไม่มือชี้เนี่ยผมไม่เอา
นะ
ผมว่าไม่เหมาะ
คือไม่เหมาะ
ครับ
คือไม่งั้นก็เอาไม้ชี้มา
ไม่พูดที่ผมที่ผมที่ผมว่านี่คือ ถึงจะเป็นไม้ชี้แต่ว่า เหมือนว่าเนี่ยเราเราอยากจิ้มวันอังคารน่ะบางทีมันมันจะต้องไป
ซ้อมอีก
ถูก
<laughs> คนซ้อมต้อง
มัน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 ชี้มันมันไม่ง่ายอ่ะ
ใช่ครับคนคนซ้อมนี่ต้อง
มันมันมึนหัว
ครับ
อย่างเช่นเนี่ยอยากอยากจะกลับไปวันพฤหัสกลับวันพฤหัสก็เนี่ยกว่าเราจะหาวันพฤหัสเจอ มันก็
ไม่ smooth
ใช่ใช่กับกับกับ เหมือนสอนในนี้แล้วก็ใช้เมาส์ อะไรเงี้ย
เอาดีกว่า
ถ้ายืนสอนผมว่ามันน่าจะเอาเรื่องอยู่
อ๋อมันไม่ได้ล็อกไว้นี่ไงก็ล็อกไว้สิ
ลองลองหาวิธีอีกทีหนึ่ง
ถ้ายืน ถ้ายืนสอนนี่นะ นะ ลองอ่ะลองยืนอ่ะลองยืนอ่ะลองลองลองยืนแล้วเนี่ยลองลองลองจิ้มคิดว่าตัวเองอยากจะจิ้มวันอะไรแล้วลองจิ้มดูอ่ะ มัน มัน
เฮ้ยถ้าเกิดพูดถึงยืนน่ะมันก็ต้อง
มัน ใช่ต้องซ้อม
มันจะมันจะพูดถึงเสียงอีกนะ
เออพูดเนี่ยเสียงเข้าเลยเสียงนี่ไม่ต้องกลัว
แต่
เสียงไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่ที่ผมเรียนมานะที่นั่นสัมผัสมาจะใช้เมาส์อย่างเดียว
อืม
ครูจะใช้เมาส์อย่างเดียวเพราะว่าเด็กมันมองตรงนี้อยู่แล้วมันไม่ได้มองครู
ก็นี่ไง ก็ถึงนี้โอ้ถึงนี้บอกไงว่า นั่งสอนดีกว่า
เฮ้ยรู้เรื่องวะเนี่ย
ไม่เสนอเลยอ่ะ
ได้รูปยังวะ
ไม่เสนอ
ก็นั่งสอนแล้วก็เอานั่งสอนไปดิ
ก็ยังบอกอยู่ว่า
ใช่ก็ถึงอย่างที่บอกเห็นไหมเมื่อกี้ถ้าเราอยากชี้เนี่ยคือครูเนี่ยต้องต้องแบบ
ไม่ต้องชี้เลยไม่ต้องอยากชี้
เอาเมาส์ไปวงเลย
ตัดไปเลยเอาเมาส์ไปเนี่ยเนี่ยมันก็ขึ้นแล้วเนี่ยเนี่ยวันที่สิบสองนะวันที่สิบเอ็ดนะ
ใช่ใช่ขึ้น อ่าขึ้น
สองวันนี้คือเราทำการเรียนอย่างนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วครูก็นั่งพูด
อ่า ถูก
แล้วเราก็จะดูที่เมาส์
ไป เออพอเสร็จปุ๊บพอเราอยากจะเปลี่ยนเราก็กดเองเปลี่ยนไปแล้วเราก็มาดูที่เมาส์ส่วนใหญ่จะดูที่เมาส์
ใช่ อ่า ถูกแต่เกิดถ้าเกิดถ้าเกิดอย่างเงี้ยอย่างที่พูดอย่างเงี้ยเนี่ยอยากอยากจะจิ้มวันพุธ
ไม่ต้องอยากจิ้มไม่ต้องจิ้ม
วันพุธ อยู่ไหนวะเนี่ยนี่นะนี่มันวันพุธนะนักเรียนวันพุธ
เนี่ยไม่ต้องจิ้ม
วันนักเรียนพุธนะ
คนส่วนใหญ่ครูอะตรงเนี้ยเอาทำให้มันเล็กๆพวกคุณครูอะแล้วตรงเนี้ยครูไปใช้เมาส์อะเด็กมันมองที่เมาส์อยู่แล้วไม่หน้าจออะ
ปวดหัว
ได้รูปยังไงเนี่ยครู เฮ้ยพี่ว่าไงวะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ไปไหนอะหมอไปเนี่ยมาเรา ตรงไหนดีกว่า
ทำอะไร มิวสิกไม่เสร็จ